ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเอาไว้3ประเด็นใหญ่ๆ ว่าเมื่อตายแล้วไปไหน 1. บางพวกตกนรกหรือไปนรก 2. บางพวกไปสวรรค์ 3. บางพวกหมดกิเลสแล้วก็ไปนิพพาน เราไปดูได้ในธรรมบท พวกที่ไปนรกกับพวกที่ไปสวรรค์ ทั้งสองพวกนี้ยังวนเวียนกันอยู่อีกนานนับไม่ถ้วน แต่พวกที่หมดกิเลสแล้วจะไม่ไปทั้งนรก ไม่ไปทั้งสวรรค์ แต่ว่าจะไปนิพพาน พวกนี้ไม่ย้อนกลับมาเกิดอีกแล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปแล้ว ไม่ย้อนกลับมาเกิดอีก พระโมคคัลลานะ พระสารีบุตร พระอานนท์ พระโกณฑัญญะ เหล่านี้หมดกิเลสแล้ว ไปไม่ย้อนกลับมาเกิดอีก แต่พวกที่กิเลสยังไม่หมด ยังต้องเวียนเกิดเวียนตายอยู่ บางพวกทำความชั่วไว้มาก ตายแล้วไปนรก ไปนรกหมกไหมอยู่ตั้งนาน พอหมดเวรหมดกรรม ก็กลับมาเกิดเป็นคนอีก ส่วนพวกที่ไปสวรรค์ เป็นพวกบาปก็ยังมีอยู่บ้างเหมือนกัน แต่ว่าบุญเยอะกว่าก็ไปสวรรค์ พอหมดกำลังบุญส่วนหยาบ บุญส่วนที่ยังเหลืออยู่ก็ส่งกลับมาเกิดเป็นคนอีก เพราะยังไม่หมดกิเลสไปนิพพานไม่ได้ กลับมาเกิดเป็นคนแล้ว มันต่างกันอย่างไร ระหว่างพวกที่มาจากสวรรค์กับพวกที่มาจากนรก เหมือนกันไหม เป็นคนเหมือนกัน แต่ต่างกันตรงนี้ 1. ลักษณะคนมีเศษเวรมาเกิด คนพวกนี้มาจากนรกเศษเวรยังติดตัวมา บางคนเศษเวรมากหน่อย ตั้งแต่อยู่ในท้องพ่อท้องแม่ก็ลำบากแล้ว ตัวเองก็ลำบาก พ่อแม่ก็พลอยลำบาก เพราะมันไปด้วย ลำบากอย่างไร สมมุติพวกเวรสุรา กินสุรามาเยอะ ข้ามชาติ พอพ้นเวรจากนรก กลับมาเกิดอีกที เข้าสู่ท้องแม่ แม่ดีๆก็ไปเกิดไม่ได้ กรรมสุราที่มีอยู่บีบคั้น ต้องไปหาแม่ที่ขี้เหล้า เข้าไปในท้องแม่ที่ขี้เหล้า แม่ก็ขี้เมาเก่า พอเข้าไปเกิดเท่านั้น แม่เริ่มแพ้ท้อง แม่แพ้ท้องแล้ว ยิ่งอยากกินเหล้าหนักเข้าไปอีก พอแม่กินเหล้าเข้าไป ลูกที่อยู่ในท้องก็เลยเมาตั้งแต่อยู่ในท้องอีกเหมือนกัน เพราะเวรมันบีบคั้น แล้วถ้าสมมุติมันมีเวรฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เมื่อเป็นคนชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิต พอจะเข้าไปอยู่ในท้องแม่ ก็ต้องเป็นแม่ที่ชอบฆ่าสัตว์อีกเหมือนกัน จึงไปอยู่ด้วยกันได้ ไปเข้าท้องเขาได้ ไม่อย่างนั้นเข้าไม่ได้ มันต้องพวกเดียวกัน พอเข้าไปแล้ว แม่แพ้ท้อง แม่ก็อยากฆ่าสัตว์ บางพวกนี่ แม่แพ้ท้อง แล้วอยากกินเลือดสดๆ ไม่ได้กินเลือดสดๆ มันไม่หายแพ้ท้อง บางพวกหนักเข้าไปอีก พอแพ้ท้อง แม่อยากจะทำอย่างไร แม่อยากจะรีดลูกออก ฆ่ามันทิ้งเสีย นี่เวรหนักเข้าไปอีก ตอนนี้จะเห็นว่ามีการเอากฎหมายทำแท้งออกมาใช้กัน แม้แต่แม่ก็ไม่อยากได้ แม่ให้นึกรังเกียจ แม่อยากจะทำแท้ง ฆ่ามันเสีย ทำไมมันเป็นอย่างนั้น ถ้าไม่เจอพระพุทธศาสนา เรื่องนี้เราจะมองไม่ออก เพราะคนประเภทที่มีเวรฆ่าสัตว์มันมีเยอะ คนปาณาติบาตมาเกิดมากเข้า มันเข้าไปในท้องพ่อแม่ ส่งผลให้มีการพยายามจะเขียนกฎหมายฆ่า เพื่อจะทำแท้งออกมาให้ได้ ดูนะ เวลาเวรของคนจำนวนมากๆเข้า มันรวมกันแล้วนี่ มันบังเกิดผลอย่างนี้ ออกมามันแปลก 2. ลักษณะของคนที่มีบุญมาเกิด ขณะที่คนมีบุญมาเกิดเป็นอย่างไร แม่รอวันรอคืน เมื่อไหร่หนอ เราจะมีลูกกับเขาบ้าง ทำบุญทำทาน ก็จุดธูปเทียนอธิษฐานเจ้าพระคุณ ได้ลูกดีๆมาเกิดเถอะ พอใครเขาจุติจากสวรรค์ เมื่อถึงคราวจะต้องมาเกิดนะ เขาก็เลือกแม่ได้อย่างดีเยี่ยมเลย แม่ใจบุญ พอเข้ามาอยู่ในท้องเท่านั้น มันดีทั้งแม่ทั้งลูก กำลังบุญนั้นมันก็แปลก พอเข้าไปอยู่ในท้องแม่ แม่นึกอย่างไร เวลาแม่แพ้ท้อง ทำอย่างไรก็ไม่หาย ยกเว้นถ้าได้ตักบาตรแล้วก็หายแพ้ท้องทันที ก็ฟ้องว่าเด็กที่มาเกิด พบที่แล้วเขาก็นักทำทาน พอเข้าในท้องแม่ แม่แพ้ท้อง แต่ถ้าได้ตักบาตรแล้วก็หาย ได้กินขนมนมเนยแล้วก็หาย ไม่นึกอยากกินเลือดสดอย่างกับบางคน พวกที่สวดมนต์ภาวนาเยอะ พอเข้าท้องแม่ปั๊บแล้วก็ แม่แพ้ท้องแล้ว รู้สึกอย่างไร ถ้าได้สวดมนต์นั่งสมาธิแล้วจะหาย แม่สวดมนต์ไปนั่งสมาธิไป ลูกที่อยู่ในท้องก็ชุ่มอกหัวใจตามเข้าไปด้วย ทั้งแม่ทั้งลูก ขณะที่เวลาไอ้ขี้เมามาเกิด แม่แพ้ท้องต้องกินเหล้า ก็เลยเมาหัวตำดินด้วยกัน ทั้งแม่ทั้งลูก แปลกอย่างนี้ มองภาพให้ชัด เพราะฉะนั้นตายแล้วไปไหนมีสามพวกพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดพวกที่หนึ่งไปนรกพวกที่สองไปสวรรค์พวกที่สามหมดกิเลสแล้วไปนิพพาน พวกแรกไปนรกแล้วพอพ้นจากนรกเวรบีบคั้นส่วนหยาบทำให้กลับมาเกิดเป็นคนแต่ว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยจะสมบูรณ์ส่วนที่ทำบุญมาเยอะละโลกไปแล้วไปสวรรค์พอหมดกำลังบุญส่วนนั้นกำลังบุญส่วนละเอียดส่งผลให้มาเกิดเป็นคนเป็นคนที่สมบูรณ์ตั้งแต่อยู่ในท้องพ่อท้องแม่แม่ก็รักคลอดออกมาปู่ย่าตาทวดก็ช่วยกันประคบประงมเตรียมสมบัติเตรียมทุกอย่างเอาไว้ให้สติปัญญาก็เฉียบแหลมมาตั้งแต่เด็กเลี้ยงก็ง่ายไม่งอแงไม่เป็นโรคไม่มีใครคิดอยากจะไปทำร้ายนี่มันมากันอย่างนี้ เพราะฉะนั้นใครๆก็ไม่ควรไปประมาทใครจะเป็นลูกขอทานจะเป็นลูกคนจนหรือบางทีเกิดมาก็เป็นโปลิโอมาตั้งแต่เล็กแต่ถ้าฝืนทำความดีเขาก็ไปของเขาได้ส่วนพวกมาจากสวรรค์เกิดมาพ่อแม่เตรียมทุกอย่างให้เรียบร้อยสติปัญญาดีบริบูรณ์บางพวกได้รับการอบรมดีก็มาสร้างบุญต่อแล้วคนพวกนี้จะหยิบจะทำอะไรมันพร้อมจะสำเร็จเพราะบุญเก่าดีเหมือนอย่างคนตักน้ำไว้ค่อนโอ่งแล้วพอเติมไปอีกนิดเดียวอีกขันเดียวอีกถังเดียวก็เต็มโอ่งพอดีพวกที่มาจากสวรรค์นี่พอจะหยิบจะทำอะไร มันก็สำเร็จเสร็จสรรพง่ายดายไปหมด แต่อย่างไรก็ตามมีบางคนมาจากสวรรค์นี่แหละพอเกิดมาแล้วก็ประมาทคิดว่าเรามันเจ๋งกว่าคนอื่นจะต้องไปทำดีอะไรอีกเกิดมามันก็ดีอยู่แล้วทำไมต้องไปทำความดีต่อแล้วก็กินเหล้าเมายาเฮฮาของตนไปไม่ทำความดีต่อแถมยังก่อบาปเข้าไปด้วยละโลกไปแล้วแทนที่จะกลับขึ้นสวรรค์อีกแต่เปล่าเลยกลับต้องไปลงนรก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่าบางคนมามืดแล้วก็ไปมืดมามืดคือมาจากนรกพอมาเกิดเป็นคนแล้วทำความชั่วอีกก็ต้องกลับไปนรกอีกนี่มามืดแล้วก็ไปมืด บางคนมามืดไปสว่างคือพ้นจากนรกขึ้นมาเกิดเป็นคนแล้วก็ตั้งใจทำความดีอย่างเต็มที่พอละโลกไปแล้วก็ได้ไปสวรรค์กับเขาเหมือนกัน บางคนมาจากสวรรค์แต่ลืมตัวมาจมกับอบายมุขพวกนี้มาสว่างแต่ขากลับไปมืด ส่วนบางคนมาสว่าง คือมาจากสวรรค์ แล้วขากลับก็กลับสวรรค์ตามเดิม มามืดแล้วก็ไปมืด พวกหนึ่งมามืดแล้วไปสว่าง อีกพวกหนึ่งมาสว่างแล้วก็ไปมืด พวกหนึ่งมาสว่างแล้วก็ไปสว่าง อีกพวกหนึ่งตายแล้วไปไหน ก็ไปกันอย่างนี้ พวกหนึ่งไปนรก พวกหนึ่งไปสวรรค์ พวกหนึ่งไปนิพพาน สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณสำหรับท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังในครั้งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ